เพลงฮิตด้วยนะคะ
ชื่นใจบังพี่บัว
บนวัยรุ่นนะคะ
แต่สิงเขาถ่ายอยู่มั้ง ก็มันทรา อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เออ ดับหมดเลยเอ้า พูดง่ายๆแป๊บซี่ทำท่านี้ช้างอันนี้เต้นดับหมดแล้ว
พลายบัวบานมาในชุดชายผู้
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ชุดสีขาว
ชุดสีขาว
ผู้ใดตั้งให้
ต่อหางมาติดๆกับพันชื่นใจ
ขอถามแน่ผู้ใดตั้งให้เจ้า
ไอแชมไอแชมไอแชม
มาในชุดผ้าไหมลายขัดใจแม่
ขัดใจแม่ ถอยก่อนยานมา เขาจะขึ้นเข้าไปในสนามใช่ไหม เอาเราไปจอดก่อน อุ้งผางอุ้งผาง โนเหมือนนางงาม ประการนางงามแฟนซีอะ ร้อยยาวใกล้พี่เจ้ลำเนี่ยตบไปแก หนุ่มเสกงายาวนะครับต่อไปด้วยหนุ่มเสกงายาวต่อไปด้วย พายขวัญเมืองแล้วก็วันนี้พายวันนี้ครับผมวันนี้ครับ พายสตังค์วันนี้งายาวนะครับพายสตังค์ เวลามีงานงาเขาจะยาวนะครับผมแป๊บซี่มาแล้วนะครับเขารออยู่นะแป๊บซี่โอ้ แป๊บซี่เขารอแป๊บซี่อยู่ครับทำไม้กันสั่นเพิ่งหาเจอวันนี้ พายอะไรเรื่องงานเท่มากเลย ต่อมาด้วยพายโจ้นะพายโจ้ พายนิ้งหน่องนะครับไปแล้ว ถ้าทองใบไม่รู้มาหรือเปล่า บอพลอยมาแล้วจ้าชุดผ้าไหมจ้าบอพลอยจ้า น่าจะเดินเข้าไปข้างใน มุมนี้น่าจะสวย โนเด็ดมากอะ โนคือเด็ดมาก แต่ต้องไปเปลี่ยนใหม่
สวัสดีนะครับทุกท่านในวันนี้นะครับและนี่คือการเปิดแฟนซีโลกของช้าง Elephant World นะครับและในวันนี้กิจกรรมแรกของเราจะเป็นการประกวดนะครับ ชุดผ้าไหมงามนะครับนามถิ่นช้างใหญ่นะครับและการประกวดวาดศิลป์บนตัวช้างบนช้างนะครับซึ่งในวันนี้เรามีผู้เข้าประกวดทั้งสองประเภทอยู่ด้านหน้าของท่านแล้วนะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่การประกวดวันนี้นำขบวนผู้เข้าประกวดโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินในช่วงนี้เดี๋ยวให้ช้างได้พักสักครู่ให้คณะกรรมการได้เตรียมตัวสักครู่เวลาประมาณ
โอ้
10 นาฬิกาเราจะเริ่มการแข่งขัน
อ๋อ
ขอบคุณช้างทุกเชือกขอบคุณศูนย์ คชศึกษาขอบคุณคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์และคณะทีมงานทุกท่านนะครับ 10 โมงนะครับเราจะเริ่มประกวดครับ
เหนื่อยแล้ว อ่า โอเค เอาบอกเลย ไปแล้วไปแล้ว น้อง
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพังนาโน
เย้
และพังอุ้มบุญขอเสียง FC หน่อยแล้ว ควานช้างนะคะพังนาโนนายอดิศรหลังแก้ว พังอุ้มบุญนายสุดใจโมกหอม พังนาโนมาในชุดสาวซิ่งเมือง surin พังอุ้มบุญมาในชุดสาว สุ
อ้าว สาวสวยกับสาว สาวสวยกับสาวซิ่งเจอกัน <laughs> คอยเอง คอยตั้งซื้อสาวซิ่ง
นะครับทั้งสองเชือกก็ ออกมาโชว์ตัว นะครับให้ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นกันครับ
โพสท่าสวยๆ สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมนะคะ ทั้งสองเชือก นาโนส่งเสียงหน่อยนาโนเชือกไหนเอ่ย bye bye นี่สาวซิ่งสาวซิ่ง น้องอุ้มบุญสวัสดีโดยการนอนทักทายนะคะ
ยกล้อยกล้อยกล้อเอ
นาโนโชว์ยกขาหน้า
ออ้าว
มาในชุดสาวซิ่งโทนสีส้มมีโบที่หน้าผากส่วนอุ้มบุญนั้นมาในชุดสาวสวยด้วยผ้าไหมพื้นเมือง
เน็ตไหม
surin ควานช้างนายสุพัฒน์จงใจงาม มาในชุดผ้าไหมชุดราตรีประยุกต์ บอพลอยสวัสดีค่ะ
บอกพ่อไปเลยแล้ววันชนะเลิศ
เป็นช้างที่อยู่ในโครงการโลกของช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด surin นะคะ
เอาไปเลยแล้ววันชนะเลิศเอาไปเลย
ควานช้างนายสมพงษ์สารงามวันนี้น้องโมเมจ๋ามาในชุดมัดหมี่มัดใจผ้าไหม surin
โอ้สวยงามมากน้องโมเมนะครับแอดมินก่อนค่ะ
แล้วบัวมาแล
สวัสดีค่ะ
้ว
และขอต้อนรับพลายบัวบาน
บัวบานมาแล
ควาน้ช้างนายวัฒนยูเหมือน
ว
วันนี้มาในชุดชายผู้บริสุทธิ์ชุดสีขาว
โอ้
สวัสดีครับ
ผู้ใดล่ะตั้งชื่อให้
เขาตั้งให้เอง
ก็ตั้งให้เอง
ชื่อชุดนะคะ บัวบานกำลังจะโชว์ความสามารถให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมนะคะ
สวัสดีครับบัวบาน ช้างหล่อมากความสามารถของเรานะครับวันนี้มาด้วยชุดสีขาวบริสุทธิ์สวัสดีครับลูก บัวบาน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะให้ช้างแต่ละเชือกได้มาแสดงความสามารถพิเศษพร้อมกัน นะครับ
ขอต้อนรับพังชื่นใจ พังชื่นใจนะคะควานช้างนายอัศดาแสนศรี มาในชุดผ้าไหมลายขัดใจแม่
โอ้ เป็นผ้าไหมลายแล้วก็ปักนะครับเขาเรียกว่า
มันลงลายหน้าช้างไม่ใช่เหรอ
ปักกระจกนะครับสวยงามมาก
ลายหน้าช้าง
ปักเพชรปักพลอยเต็ม
ชื่น
ทรง
ไปหมด
ใจสวัสดีค่
ขัดใจแม่เนี่ย
โพธาโพธา
ะ
สวัสดีค่ะ นี่สวยงามมาก
ลำดับต่อไปนะคะขอ
เริ่มจาก
ออกมาทางนี้นะครับออกมาทางนี้ นาโนมาเลยลูก
มาค่ะเชือกที่หนึ่งน้องพังนาโน
นาโนมาแล้วนาโนมาแล้วขอเสียงหน่อย
เราจะเดินออกจากสนามให้ท่านผู้ชมได้ชมสัมผัสกับชุดช้างแบบใกล้ชิดนะคะ
ขอเสียงหน่อย
เป็นการโชว์ตัวรอบสุดท้ายค่ะ
ประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับผ้าที่ปูไว้นะครับขอความอนุเคราะห์อย่าเหยียบนะครับอย่าขยับเยอะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะรับคณะรัฐมนตรีนะครับก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะครับ
โบกมือด้วยโบกมือด้วย
รอบสุดท้าย
พังนาโนค่ะ ตามด้วยน้องอุ้ม
นาโน
โอ้พวงมาลัยเต็ม
บุญพัง
โอ้
คอเลย
อุ้มบุญค่ะ เป็นการเดินโชว์ตัวนางแบบในชุดผ้าไหม ในรอบสุดท้ายเพื่อให้คณะกรรมการได้ตัดสินแล้วก็ท่านผู้ชมได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะคะ บ่อพลอยเชือกที่3พังบ่อพลอยนะคะ เชือกที่4พลายนำโชค
บ่อพลอยเขามีความนางแบบเล็กน้อยนะค่อยๆเดิน
น่ารักมากเลย
มีทั้งสร้อยคอต่างหูแล้วก็มงกุฎนะคะบ่อพลอย
ด่างเบี้ยว
ชุดนี้เดี๋ยวเสร็จงานจะยืมไปใส่โชว์บ้างนะคะ
ด่างใหญ่ ปิดบ่มิดด่างใหญ่
พลายนำโชคมาในชุดสีเหลืองอลามวันนี้นะคะมาในชุดกุมารทองนำโชค
อุ้มบุญก็มาเอ้าปีใหม่มาเหรอ
ปีใหม่พอดีฉีดวัคซีนเลยไม่ได้มา
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มาด้วยชายผู้บริสุทธิ์ชุดสีขาว
ตามมาด้วยพี่บัวบานพลายบัวบานมาในชุดชายผู้
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ชุดสีขาว
ชุดสีขาว
ผู้ใดตั้งให้
ก่อหางมาติดๆกับพันชื่นใจ
ขอถามแน่ผู้ใดตั้งให้เจ้า
ไอแชมไอแชมไอแชม
มาในชุดผ้าไหมลายขัดใจแม่
ขัดใจแม่
ต่อด้วยพี่พลายยอดทองมาในชุดใจรักผ้าไหม surin พลายสุพจน์มาในชุดผ้าไหมงามนาม surin
เอามือหัวเดี๋ย เสือ ขาเออลอยลอยตกรถ ลอยขึ้นมาขึ้นมา อยู่ข้างหลังครับชุดสีขาว อันนั้นนาโนครับข้างหน้า โนลูกกลับบ้านแล้วลูกโน5 โมงเจอกันนะลูก สีขาวนี่เหลื่อมตามากครับ ยิบยับยิบยับยิบยับเลย ไอ้ลินลินดูชุดโนหน่อยโนชุดโนเบี้ยวอ่ะ บายพี่สตังก็มาเลย
เกี่ยวข้องกับช้างและก็คนการแสดงเนี่ยนะคะจากคณะแล้วก็คณะในพื้นที่
พี่ก็ลงไลฟ์ก็มาถ่ายช่องพี่สิงห์
เนาะ เดี๋ยวค่อยไลฟ์ก็ได้ ครับ
ข่าวได้เลยนะครับ จะได้นะครับไม่เสียเวลาในการนะครับเคลื่อนย้ายช้างนะครับก็เชิญได้เลยนะครับ
ถามลูกพี่วะ
พี่น้องควานช้างนะครับ นะครับทุกเชือกเลยนะครับผมก็มายืนนะครับเป็น background นะครับให้โซนด้านหลังนะครับผมท่านผู้ว่านะครับฝั่งนี้นะครับ
โอเคปรับความคมชัดลงมาแล้วนะ
ทุกเชือกเลยนะครับถ้าพร้อมสะดวกก็นะครับเชิญได้เลยนะครับ ก็อีกสักครู่นะครับท่านว่าก็เดินทางมาถึงก็จะเริ่มนะครับงานแถลงข่าวเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็นะครับเชิญได้เลยนะครับเราจะได้นะครับไม่เคลื่อนนะครับช้างได้ลำบากเนาะนะครับผม
มาไหม
น้องควานช้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็นะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับผม เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เช็คทดสอบหนึ่ง
นะครับถ้าพื้นที่โซนนี้นะครับแคบนะครับเชือกเล็กนะครับเรายืนหน้านะครับเชือกใหญ่นะครับก็ยืนด้าน
โอ้ ยสะดุดอีกแล้ว พายหนุ่มเสกสกล ยาสองมัด100คะแนนยาสองมัด100คะแนน สั่งในวัฒนยูก็ได้นะผม FC โอ้ยบ้านไทยบ้านเราเองนะพี่น้อง ทองคำ มีทองมีทองไปเฝ้าไหนช้างอยู่นี่มีทอง อย่าค่ายหมาเจ้าอีผลอย่าค่ายนั่น นอนซาเขียวนะ ไอเตอร์นอนเฝ้ารถเตอร์บอกสร้างไร้ข่อยย่านไฟ สร้างไร้ข่อยย่าน ผู้ว่าก็อยู่ข้างในนะผู้ว่าราช หัวใจคาเน็ตว่าวะ
ขอบพระคุณครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับของเราชาว surin ด้วยนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมเท่านั้นนะครับ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้นะครับ เรายังสามารถรับชมได้ตลอดช่วงจัดงานนะครับ
เตอร์เตอร์
บุญกฐินถิ่นช้างใหญ่นะครับ วันที่ 3 วันนี้แล้วก็วันที่ 4 วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับมาจากบริเวณด้านข้างนะครับของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เตอร์เตอร์ อยู่นี่
อนุสาวรีย์นะครับองค์พระพิฆเนศนะครับ
บังเตอร์
เราจะมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับมหัศจรรย์งานช้าง
บักซีเดอร์ดิ
surin นะครับ
ซีเดอร์
ตอนนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ซีเดอร์ อยู่นี่บักซีเดอร์
surin นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด surin นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ
พี่บัวครับพี่บัว
หลายๆภาคส่วนเลยนะครับ ทั้งส่วนราชการแล้วก็ส่วนเอกชนนะครับ
เจ้าไล่ได้อยู่บ่เน็ตมัน ได้อยู่
เมื่อกี้เปิดบ่ได้เลย ตั้งโดนกว่าจะเปิดได้
เน็ตบ่มี
ทั้งบ่มีทั้งมือทั้งไล่ตังค์อีหยัง
ขออนุญาตแจ้งกำหนดการโดยสังเขปนะครับสำหรับกิจกรรมที่ทุกท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ตอนนี้นะครับ
อ๋อ
เป็นกิจกรรมที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงาน surin ครับเรามีพื้นที่ดูแล2จังหวัดนะครับ surin กับศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะได้มา
surin กับศรีสะเกษ
บอกกล่าวเล่าขานนะครับ กิจกรรมดีๆ กิจกรรมยิ่งใหญ่ของจังหวัด surin ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับรวมถึงอีก2สัปดาห์ข้างหน้าด้วยจะเป็นอะไรนะครับ
No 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 no
ทุกท่านได้มารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับตอนนี้เท่าที่สอดสายสายตาคิดว่าน่าจะพร้อมเพรียงกันแล้วนะครับ
เบิ้ลเลยบ่ สิงอยู่ไหน ขายยา
ในพื้นที่นะครับ ทั้งหน่วยงานราชการนะครับ
ฮะ
ทั้ง ภาคเอกชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนรวมถึง
เบิ่งไล่อ้ายเบิ่ง
เหล่านักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางเข้ามาในงานบุญกฐินถิ่นช้างใหญ่ในวันนี้นะครับและเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขออนุญาตเริ่มกิจกรรมนะครับ ประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้ปะ
surin นะครับ ท่าน
ไหน
นายกเหล่ากาชาด
มันเป็นไรยังไง
จังหวัด surin นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เน็ตอ้ายนะ
surin นะครับ
ไอ้
ท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ติดโฆษณาอีกแล้ว
surin นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับตำบลศรีขอรภูมินะครับ ท่านโฆษกกรรมาธิการการท่องเที่ยวนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน surin นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
อะไรบ่ได้เลยถ่ายวิดีโอดู
แล้วก็สวัสดีไปยังพี่ๆน้องๆสื่อมวลช